อันนี้พี่น้อง มื้อนี้มาเด้อมากินข้าวกินข้าวเที่ยง มันกินข้าวดอกกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นตีนไก่พวกเนี้ย น้ำยาขนมจีนแต่ว่าเส้นกับเส้นใหญ่นะจังหน่อย เบิ่งเนี่ยโอ้ยแซ่บๆพี่น้องเบิ่งเด้อ ตีน ตีนฝรั่ง ตีนไก่ฝรั่งพี่น้องใหญ่ใหญ่ คือฝรั่งนั่นล่ะ อันนี้ ตีนไก่ไทยพี่น้องตีนไก่ไทยตีนตีนไทยน้อยๆเปรียบเทียบกันเนาะพี่น้อง ตีนไทยกับตีนฝรั่ง ไม่มา มาพี่น้องอืมแซ่บๆ อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม แซ่บจะลืมกินยา ก่อนจะไปหนามาหลัง ก่อนจะกินก็ต้อง ตามระเบียบนะพี่น้อง โดบซะก่อน โดบวันละนิด จิตแจ่มใสร่างกายแข็งแรงพี่น้องพี่มา อืม คัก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  อันก่อนอื่นก็ ขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามชม ผู้ให้กำลังใจกัน มาตลอด อัน ผู้ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ ที่ตอบคอมเมนต์ช้ากะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องช่วงนี้มัน เน็ตเฮาก็ได้เน็ตมาใหม่ อาทิตย์หนึ่งแม่นสองอาทิตย์บ่ได้มีเน็ตอยู่บ้านกันเลย บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ไปไสบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีอินเทอร์เน็ตบ่แม่นแนวเด้อพี่น้องสมัยนี้ ว้าสมัยนี้ขาดอินเทอร์เน็ตบ่ได้ อินเทอร์เน็ตบ่มีเกือบสองอาทิตย์ ก็เลย บ่ได้ไปตอบคอมเมนต์พี่น้อง นี่ล่ะก็เฮาก็ได้มาใหม่นี่ล่ะ จังใดก็ อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อยิ้มมาบาดนี้ อืม คักแท้ ผักนี่กะนี่พี่น้องรู้จักบ่ อืม เจียวกุหลาน สมุนไพรชั้นยอดล่ะพี่น้อง เทียบเท่ากับโสมผุนได้เขาเจ้าว่า โสมเกาหลีผุนเด้อเทียบเท่าคุณภาพ บ่ได้เฮ็ดซ่าบ่ได้หยังดอกกินสดเอาโลด กินข้าวไปต้ม บ่อยากเฮ็ด ยามมันออกยอดมากกินเลยพี่น้อง ประโยชน์ส่ำใดก็สิได้ส่ำนั้นล่ะมั้งอยู่ลงท้องน่ะเนาะ มีปลาซิวทอดพร้อม ปลาบ้านเฮาล่ะ อันนี้ข้าวตอง ผักภูข้าวล่ะพี่น้องอันนี้ประโยชน์ ดีคือกัน สรรพคุณ หลายหาเบิ่งเด้อพี่น้องใน Google ผู้ยังบ่ทันรู้จักว่า คันรู้จักแล้วก็เขาเจ้าก็กินอยู่แล้ว สรรพคุณดีคือกัน อืม คักคักคักพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วบ่แน่ คักละม่วนใส่เลย โอ้ยยังอ่อนอยู่ ยำรสพี่น้อง ลูกชิ้นก็มี สั่นละเนาะพี่น้องเนาะที่เหลือนี่เดี๋ยวจัดการ ฟาดเรียบ เนาะพี่น้องมันสิยาวโพดเฮ็ดคลิปสั้นๆพอได้เบิ่งพอ หอมปากหอมคอเนาะพี่น้องบ่เอาดนเถาะกินจนว่าอิ่มจนว่าเกลี้ยงถ้วย มันสิยาวโพด เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้อง จังใดก็อยู่ดีมีแฮง สุขุสุคนเนาะส่งหมันร่ำรวย